สวัสดีค่ะ ฐาเองค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนพอที่จะคุ้นหน้าฐาบ้างหรือเปล่านะคะ คือวันนี้ค่ะฐาจะมาแนะนำวิธีตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยตัวเองค่ะ หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ อยู่ดีจะมากดโชว์คนอื่นทำไม คือว่าพอดีมีคนในครอบครัวฐาค่ะ เป็นโรคมะเร็งเต้านม ก็คิดว่า เอ๊ะ ฐาน่าจะเริ่มดูแลตัวเองได้แล้ว ก็เลยไปหาคุณหมอค่ะ พอตรวจออกมาทุกอย่างก็โอเคเลย แถมยังได้ความรู้กลับมาอีกด้วยค่ะ ฐาเลยคิดว่าอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆและคนรอบข้างเลยปรึกษาคนอื่น หลายๆคนก็บอกว่างั้นทำคลิปขึ้นมาสิ คุณผู้หญิงหลายๆคนจะได้รู้เรื่องนี้ด้วย โอ้ยขอบอกว่าง่ายนิดเดียวเองค่ะ เขาเรียกว่าวิธีการกดสัมผัสมี 3 วิธีด้วยกันค่ะ เริ่มแรกค่ะ วิธีกดสัมผัสแบบก้นหอยนั่นเอง อยากให้ทุกคนนึกภาพก้นหอยก่อน เริ่มจากขวดเล็กๆ ค่อยขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอเริ่มทำเราต้องยกแขนขึ้นให้ตึง เพราะว่าหน้าอกจะได้ตึงขึ้น เวลากดปุ๊บ จะได้สังเกตได้ง่ายว่า เอ๊ะ มีอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่าค่ะ และวิธีการกดนะคะ ใช้ 3 นิ้วนี้ค่ะ กดเบาๆ แต่ว่าต้องลึกให้ถึงกระดูกซี่โครงเลย เพราะว่าจะได้สังเกตได้ง่ายว่า เอ๊ะ มีอะไรอยู่หรือเปล่า เริ่มแรกค่ะ ให้เริ่มที่จุดยอดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆวน วนให้ครบค่ะ จากจุดยอดนะคะ ค่อยขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนถึงฐานอกนั่นเองค่ะ พอฐานอกปุ๊บ ก็ให้ถึงใต้รักแร้เลยค่ะ เพื่อสังเกตให้ทั่วเลยว่า เอ๊ะ หน้าอกเรามีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะ ส่วนแบบที่2ค่ะ เรียกว่าดาวกระจายนั่นเอง หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ ทำยังไงดาวกระจาย นี่ค่ะ ยกแขนขึ้นเหมือนเดิมเลย ใช้ 3 นิ้ว กดให้ลึกนะคะ เริ่มจากจุดยอดเหมือนเดิมเลยค่ะ จุดยอดปุ๊บ ค่อยกด กดมาที่ฐานค่ะ พอฐานเสร็จกลับไปจุดยอดใหม่ พอจุดยอดเสร็จกลับไปที่ฐาน ทำอย่างนี้ค่ะ ให้ทั่วทั้งหน้าอกเลย และสังเกตให้ดีว่า เอ๊ะ มีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะ ส่วนแบบที่3ค่ะ เรียกว่าแบบขึ้นลงนั่นเอง อันนี้นะคะก็จะได้ขยายวงกว้างมากขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องยกแขนให้ตึงด้วย นี่ค่ะ เริ่มที่ฐานหน้าอก แล้วก็กดให้ลึก ไล่ขึ้นข้างบนค่ะ ไล่ถึงกระดูกไหปลาร้าเลยนั่นเองค่ะ พอไหปลาร้าเสร็จย้อนกลับลงมาใหม่ค่ะ ทุกๆท่านะคะ เราต้องกดให้ลึก แล้วก็ให้ทั่วหน้าอกเลยค่ะ สังเกตให้ดีว่า เอ๊ะ หน้าอกของเรามีอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่า สมมุติว่าเราคลำเจอก้อน หรือว่าบางทีสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ รูปร่างหน้าอกของเราเปลี่ยนไป อันนี้นะคะ อย่าลังเลใจค่ะ รีบไปปรึกษาคุณหมอเลย คุณหมอเขาบอกเอาไว้ว่า ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ และถ้าเป็นระยะแรกๆ สามารถรักษาหายขาดได้ด้วย ดังนั้นอย่ารอช้านะคะ คุณผู้หญิงทุกคนเลย และที่สำคัญค่ะ หลายๆคนเลยที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ให้ตรวจอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง หลังจากที่ประจำเดือนหมดประมาณ 5-7 วันค่ะ ส่วนคุณผู้หญิงคนไหนที่อายุเกิน 35 ปีขึ้นไปค่ะ ก็ให้ตรวจตัวเองได้ แล้วก็ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง เขาเรียกว่าตรวจแมมโมแกรมนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าหวังไปรักใครถ้าเรายังไม่หัดรักตัวเองค่ะ เราควรหันมาดูแลตัวเองกันก่อนนะ ส่วนครั้งหน้าถ้าฐามีคำแนะนำอะไรดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็จะนำมาฝากทุกคนค่ะ สำหรับตอนนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย